ข้อหนึ่ง สมัยที่ห้าสิบหก การที่นางดาวเสนอให้เงินจำนวน ห้าแสน บาท แก่พันตำรวจโทเอกชัย พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี เพื่อเป็นค่าทำพยานหลักฐานให้อ่อน เป็นการขอให้ทรัพย์สินแก่เจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานสอบสวน เพื่อจูงใจให้กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ นางดาวจึงมีความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในการยุติธรรม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหกเจ็ด ส่วนที่พันตำรวจโทเอกชัยเปลี่ยนข้อหาการกระทำความผิดของนางดาวเป็นข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น ซึ่งเป็นข้อหาที่นางดาวจะต้องรับโทษหนักขึ้น เป็นกรณีเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานสอบสวน กระทำการในตำแหน่งอันเป็นการไม่ชอบ เพื่อจะแกล้งให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดต้องรับโทษหนักขึ้น พันตำรวจโทเอกชัยจะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานในการยุติธรรม กระทำการในตำแหน่งอันเป็นการมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย วรรคสอง ข้อหนึ่ง สมัยที่ห้าสิบเจ็ด การที่นายส่งเรียกและรับเงินไปจากนายต้น เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อเป็นการตอบแทน โดยอ้างว่าจะนำไปใช้จูงใจเจ้าพนักงาน ในตำแหน่งผู้พิพากษา โดยวิธีการอันทุจริต ให้กระทำการในหน้าที่ พิพากษาคดีโดยรอการลงโทษแก่นายต้น ในคดีอาญาที่นายต้นถูกฟ้อง แม้จะไม่ได้ระบุชื่อผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาพิพากษาคดีของนายต้น และไม่ได้ไปจูงใจผู้พิพากษาในการกระทำการในหน้าที่ให้เป็นคุณแก่นายต้นก็ตาม การกระทำของนายส่งก็ครบองค์ประกอบความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่สาม ส่วนเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เป็นทรัพย์ที่ได้ให้ตามความในมาตรา หนึ่งสี่สาม ต้องริบเสียทั้งสิ้น ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบสี่ อนุหนึ่ง ข้อหนึ่ง สมัยที่ห้าสิบแปด นายเด่นเป็นนายกเทศมนตรี และเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด ได้เข้าทำสัญญาจ้างถมที่ดินกับห้างหุ้นส่วนจำกัดชำนาญถม ในราคาต่ำกว่าราคาที่ทางราชการกำหนดไว้ นายเด่นจึงไม่ได้เข้ามีส่วนได้เสีย เพื่อประโยชน์สำหรับตนเองและผู้อื่น จึงไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งห้าสอง นายดวงเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ดูแลรักษาและอนุญาตใช้รถยนต์ของทางราชการ และเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดของห้างหุ้นส่วนจำกัดชำนาญถม ได้ใช้รถบรรทุกของทางราชการ ในกิจการส่วนตัวของนายดวง จึงเป็นการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่เทศบาล เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง นายดวงเป็นเจ้าพนักงานได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจรับงานจ้างถมดิน จึงมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการการถมดินตามสัญญาจ้างถมดิน เข้าเป็นผู้รับเหมาช่วง เป็นการเข้ามีส่วนได้เสีย เพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น เนื่องด้วยกิจการนั้น เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าสอง ข้อหนึ่ง สมัยที่ห้าสิบเก้า การที่นายสาซึ่งเป็นราษฎรจับกุม ตรวจค้นตัวและเอากุญแจมือใส่นายทัพอย่างตำรวจ ถือว่าเป็นการแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน มีความผิดฐานแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่ห้า และการที่นายสานำศพนายทัพบรรทุกรถยนต์ไปทิ้งที่อื่นเพื่ออำพรางคดี เป็นความผิดฐานย้ายศพเพื่อปิดบังการตาย ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า ร้อยตำรวจเอกสมยศเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานสอบสวน มีอำนาจสืบสวนและจับกุมผู้กระทำความผิด รู้ว่านายสากระทำความผิดแต่ไม่จับกุม กลับช่วยโกยเลือดและนำศพไปทิ้ง เพื่อช่วยผู้กระทำความผิด เป็นความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฐานกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดๆในตำแหน่งอันเป็นการไม่ชอบ เพื่อจะช่วยบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงตามมาตรา สองศูนย์ศูนย์ ฐานทำลายพยานหลักฐานในการกระทำความผิด เพื่อช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงตามมาตรา หนึ่งแปดสี่ และฐานย้ายศพเพื่อปิดบังการตายตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า ข้อหนึ่ง สมัยที่หกสิบ นายเอกคนไทยล้วงเอาเงินจากกระเป๋าเสื้อของนายต้นคนไทยที่ไปด้วยกันที่ประเทศอินเดีย เป็นการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ นอกราชอาณาจักร เมื่อนายเอกซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดเป็นคนไทย และนายต้นผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน นายเอกต้องรับโทษภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปด วงเล็บกไก่ วงเล็บแปด ส่วนการที่นายต้นไปแจ้งความร้องทุกข์ดังกล่าว เป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับความผิดอาญา เพื่อจะแกล้งให้นายเอกต้องรับโทษในความผิดฐานชิงทรัพย์ ซึ่งหนักกว่าความผิดฐานลักทรัพย์ นายต้นจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง มาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคสอง และเมื่อความผิดฐานชิงทรัพย์ที่นายต้นกล่าวหาว่านายเอกกระทำ มีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป นายต้นจึงมีความผิดตามมาตรา หนึ่งแปดหนึ่ง อนุหนึ่ง ด้วย ซึ่งความผิดเหล่านี้นายต้นต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา สี่ วรรคแรก